เอาละครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพัชนันนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PES สองพันยี่สิบ Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันนะครับระหว่างพัชนันนะครับแข่งขันกันกับคุณต่อแต้มนะครับสำหรับผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมนะครับก็แผนของทางคุณต่อแต้มนะครับทีมของทางคุณต่อแต้มนะครับก็มาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับมาในเซตของ Full Team Manchester City นะครับผู้รักษาประตูนะครับใช้เป็นเอเดอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับจะใช้เป็นเอมริกลาปอตนะครับยืนจับคู่กับนิโคลัสโอตาเมนดี้ครับแบ็กซ้ายนะครับจะใช้เป็นอเล็กซานโดชินเชนโกแบ็กขวาใช้เป็นชาวคันเซโลนะครับกองกลางตัวรับนะครับจะใช้เป็นโรดรีนะครับสองกองกลางตัวรุกยืนจับคู่กันคือเควินเดอบรอยยืนจับคู่กับดาบิดซิลบาปีกซ้ายใช้เป็นเลลอยซาเน่ครับปีกขวาใช้เป็นเบรนาโดซิลบาและหน้าเป้าจะใช้เป็นเซกิโอกุนอาเกโรนะครับส่วนทางทีมของทางพัชนันนะครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม เช่นเคยนะครับมาในเซตของ full team เชลซีครับทางผู้รักษาประตูใช้เป็นเคปาอาริสบาราก้านะครับคู่เซนเตอร์แบ็กสองคนนะครับใช้เป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์ยืนจับคู่กับคูซูมาแบ็กซ้ายใช้เป็นมาร์กอสลอนโซแบ็กขวาใช้เป็นเซซ่าแอสพิลิเกตาครับกองกลางตัวกลางหนึ่งคนนะครับใช้เป็นเอ็นโกโลกองเต้ขนาบข้างด้วยกองกลางตัวรุกสองคนโดยใช้เมสันเมาส์และอาคิมซีเยกปีกซ้ายนะครับใช้เป็นคอลัมฮัสซันโอดอยนะครับปีกขวาใช้เป็นวิลเลียนและหน้าเป้าจะใช้เป็นแทมมี่อับราฮัมนะครับการแข่งขันของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมเลยครับ เอาละครับก็เข้ามาอยู่ในการแข่งขันนัดนี้จะเป็นการแข่งขันในบ้านของคุณต่อแต้มนะครับ เอาละครับเคลียร์ลูกเริ่มเกมอาเกโร ให้โรดรี เควินเดอบรอยให้ชินเชนโก ไหลมาที่เลลอยซาเน่ซาเน่กะจะวางให้อาเกโรแต่ว่ายังติดครับ แอสพิลิเกตาคืนให้เคปา มาที่มาร์กอสอลอนโซอลอนโซให้วิธีบากที่เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ให้ฮัสซันโอดอยครับ โอดอยสปินหนี แต่ว่าผ่านไม่ผ่านครับเมสันเมาส์ ให้ไปที่ ฮัสซันโอดอย โอดอยไหลกลับมาให้มาร์กอสอลอนโซให้ไปที่เมสันเมาส์ครับ เอ็นโกโลกองเต้ กลับคืนให้ซีเยก ซีเยกให้กองเต้อีกครั้งครับ กองเต้ยิงจังหวะนี้ครับโอ้โหแต่ว่ามันตรงตัวเอเดอร์สันนะครับ เลยลุ้นนิดหน่อยครับสำหรับทางพัชนัน ให้ไปที่เลรอยซาเน่อีกครั้งแล้วซาเน่ฝากไปที่อุนกุนอาเกโรครับแต่ว่ายังติดครับซีเยก ให้ไปที่แอสปิลิเกตา แอสปิลิเกตากะจะวางไปให้กองเต้แต่ว่าติดครับฝากมาที่กุนอาเกโรแต่ว่ายังติดคุซูมากองเต้ไหลกลับไปให้ลูดิเกอร์ มาที่มาร์กอสอลอนโซ ฮัสซันโอดอยกะจะพลิกแต่ว่าติดเจ้ากาเซโลอีกครั้งครับแล้วก็เสียฟาวไปครับสำหรับทางของคุณต่อแต้ม ก็กะจะเลี้ยงแหวกไปนะครับทางฮัสซันโอดอยครับแต่ว่าเจ้ากาเซโลยังยืนตำแหน่งได้ดีครับ นะครับเป็นลูก set play ของทางมัชนันเมสันเมาส์ เมสันเมาส์เปลี่ยนมุมมองอย่างนี้จะยิงเลยหรือเปล่าครับแล้วเอายิงเลยครับโอ้โหแต่ว่ามันเบาจริงๆครับไปตรงตัวแล้วก็เข้ามือของทางเอเดอร์สันอย่างง่ายครับ ฝากมาที่ชอคานซิโล ให้แบร์นาโดซิลบา ซิลบากะจะแหวกแต่ว่ายังไม่ผ่านเมาส์แล้วเมสันเมาส์ก็ tackle แล้วก็บอลก็ กลายเป็นลูกทุ่มของทางคุณต่อแต้มครับโรดริ ให้ไว้ที่เควินเดอร์บอยเดอร์บอยให้ซาเน่ซาเน่ฝากไว้ที่อาเกโรแล้วพลิกแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห โกครับทางกูนอาเกโรครับพลิกจังหวะแรกในนาทีสิบหกเท่านั้นครับ แล้วตุงตะข่ายเลยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับกูนอาเกโรครับ การประสานงาน connection กันนะครับระหว่างตัวรุกของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาละครับดูครับแล้วพลิกแล้วยิงโอ้โหมันมุมนี้ครับ เกป้าก็เอื้อมไปสุดแล้วจริงๆครับแต่ว่ามัน ยังผ่านมือครับบอลมันโค้งหนีมือครับ ครับแล้วพลิกแล้วโอ้โห รูดิเกอร์กับซูมาครับพยายามเข้า แต่ว่ามันก็ช้าไปครับ ก็กลายเป็นประตูแรกของทางคุณต่อแต้มไปที่เรียบร้อยครับในที่สิบเจ็ดของกุนอาเกโรครับ เอาละครับเริ่มเกม อีกครั้งเนี่ย มาคอสลาโซ ฝากไปที่ฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยฝากไว้ที่เมสันเมาส์แต่ว่าไม่ถึงครับ เอเบริกลาป็อกให้เควินเดอร์บรอย มาที่เลอรอยซาเน่อีกครั้งครับกาจะให้อาเกโรติดแต่ว่าไม่ได้อยู่ดีครับ กองเต้ มาคอสลอนโซให้ไว้ที่เมสันเมาส์ เมาส์ให้มาคอสลอนโซอีกครั้งอลอนโซฝากมาให้ฮัสซันโอดอยแล้วโอ้โหควายส่งคืนให้แต่ว่าแทมมี่ครับโอ้โหแทมมี่ขึ้นโขงไม่เต็มใบครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับให้สวยแล้วนะครับทางฮัสซันโอดอย เอาละครับเกมเดินต่อหากไปที่ซีเยกซีเยกโดนเดอะบอยกวาดไปจังหวะนี้แล้วเอาบอลคืนไม่ได้ให้รอยซาเน่เอาละครับกาจะไหลให้อาเกโรแต่ว่าทางคูซูมาอย่างดักไว้ได้ทันครับ เคป้า ให้ไปที่ซูมา เอ็นโกโลกองเต้ เมสันเมาส์ ให้ไปที่ฮาคิมซีเยกซีเยกกะจะให้แทมมี่แต่ว่าติดเดอะบอยโรดรี ดาบิดซิบาให้เบดาโดซิวาให้กูนอาเกโรอาเกโรให้ฝากไว้ที่ซาเน่แล้วซาเน่ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับด้วยซ้ายครับ เรลอยซาเน่ครับโอ้โห เอาอีกแล้วครับทางคุณ ต่อแต้มครับทางเรลอยซาเน่ครับโอ้โหยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งเลยครับในวันนี้นะครับนะครับคุณโกเอโรฝากโอ้โหแล้วฝากสวยมากครับกระดกบอลไปให้ครับแล้ว ทางเรลอยซาเน่เป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่แล้วครับ อยู่ตรงนั้นพอดีครับทางแอสปริกาต้าพยายามที่จะ ประกบแล้วแต่ว่าหลุดตัวประกบมาได้แล้วก็เรียบร้อยครับทางเรลอยซาเน่สุดยอดจริงๆครับทางของคุณต่อแต้ม เอาละครับ ชิงความได้เปรียบในครึ่งแรกไปถึงสองประตูแล้วครับทางคุณต่อแต้มเอาละครับให้ไปที่กองเต้ ซีเอก ให้แอสปิลิเกตา วินเลียนครับจังหวะนี้ฝากไปแต่ว่าติดชินเชนโกชินเชนโกไหลไปให้เลลอยซาเน่แล้วซาเน่ให้ไปที่อาเกโรอีกครั้งแล้วอาเกโรยิงเรียบร้อยโอ้โหไม่เรียบร้อยครับเออเกือบเรียบร้อยครับ ทางเคป้าครับ ปัดไม่ได้ทันนะครับกะจะยิงใส่เสาแรกครับแต่ว่าปฏิกิริยาของเคป้าก็ยังดีอยู่ เอาละครับทางของคุณต่อแต้มจะเป็นคนเล่นลูกเตะมุมจังหวะนี้ แล้วเล่นสั้นกับโอตาเมนดี้ครับโอตาเมนดี้ให้ไปที่เบรนาโดซิบาแล้วยิงโอ้โหมันชนเสาครับโอ้โหเบรนาโดซิบาจังหวะเมื่อสักครู่ครับโอ้โห ชนเสาครับอย่างว่ายิงนอกกรอบเมื่อสักครู่ครับ แล้วทางของฮัสซันโอดอยกาจะไหลไปให้แทมมี่แต่ว่ายังติดครับเจ้ากาเซโล ให้ไปที่ซาเน่อีกครั้งครับแต่ว่ายังยังติดครับ วิลเลียนให้ไหลกลับมาให้แอสปิลิเกต้ากาจะไหลคืนให้วิลเลียนแต่ว่ามันติดครับเดบอย ให้ไปที่โรดี้จังหวะนี้ฟาวครับใครฟาวเนี่ย น่าจะเป็นทางของฮาคิมซีเยกครับ ก็มีจังหวะเข้าพรวดนะครับ เข้าพรวดไปที่เควินเดบรอยครับก็เป็นจังหวะเสียฟาวของทางพชนันนะครับ เอาละครับเป็นจังหวะ เล่นลูกฟรีคิกของทางคุณต่อแต้มเดอะบอยให้ไปที่โอตาเมนดี้ให้ที่เอเบลิกลาปอก ชินเชนโก เอาละครับเรือลอยซาเน่กาจะพลิกแล้วสปินหนีแล้วผ่านซีเยกได้แล้วให้ไปที่เดอะบอยเดอะบอยยิงแต่ว่าติดครับติดกันกรอกองเต้ แล้วติดกองเต้อีกครั้งครับวิลเลียนครับ เอาละครับมาที่แทมมี่อับราฮัม อับราฮัมได้บอลแล้วยิงโอ้โหตัวมันติดทางเอเดอร์สันครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่คือดวลหนึ่งต่อหนึ่งชนะทางเอเบลิกลาป็อกไปได้ที่เรียบร้อยครับแล้วพลิกแล้วยิงแต่ว่ามันตรงตัวครับตรงขาของทาง เอเดอร์สันนะครับจังหวะนี้จะเป็นจังหวะ เล่นลูกเตะมุมของทางรัชนันครับใกล้เคียงจริงๆครับใกล้เคียงที่จะได้ตีไข่แตกแล้วครับเมื่อสักครู่ เป็นทางฮาคิมซีเยกจะเล่นลูกสูตรแล้วก็ แทมมี่โอ้โหมันโดนไม่เต็มข้อครับทางแทมมี่อับราฮัมกาจะวอลเล่จังหวะนี้เรียกว่าติดตัวแทงทางเอเดสันครับ เจ้ากาเซโล ไหลคืนให้นิโคลัสโอตาเมดี้ หาที่เจ้ากาเซโลอีกครั้งแล้วเบรนาโดซิบา เบรนาโดให้ไปที่อาเกโรอาเกโรพลิกแล้วพลิกแล้วชนะด้วยครับดวลหนึ่งหนึ่งแล้วชนะแล้วแบร์นาโดอาเกโรครับ อเกโรครับยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับกุนอเกโรโอ้โหสุดยอดจริงๆครับประตูที่สองของเจ้าตัวครับ โอ้โหคือดวลแล้วซูมาเอาไม่อยู่ครับซูมาโดนแล้วโอ้โหมัน ยิงกะไปที่เสาแรกอีกแล้วครับแล้วเคป้าก็ได้แต่ คือสุดปลายมือแล้วจริงๆครับดูครับดวลหนึ่งหนึ่งชนะแล้ว ปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โห มันสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดครับฟอร์มของอาเกโรครับในวันนี้ครับ เอาละครับเคลียร์ลูกเริ่มเล่นของทางพชนัน ลูดิเกอร์ให้เมสันมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปครับทางของคุณต่อแต้มก็ชิงความได้เปรียบไปถึงสามลูกครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับคุณต่อแต้ม ถ้าเป็นทางอาเกโรนะครับยิงไปถึงสอง ประตูนะครับ แล้วก็เลรอยซาเน่อีกหนึ่งประตูครับ ก็ ถือว่าสุดยอดมากนะครับเกมในครึ่งแรกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหรือเปล่าครับทางของทีมคุณมัชนัน ดูครับจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเกิดขึ้นครับ การแข่งขันในครึ่งเวลาหลังต่อ นะครับกองเต้ให้คูซูมา แอสปิลิเกตา ให้ไปที่บิลเลียน บิลเลียนแต่ว่ายังติดเดอบรอยครับ เอาเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ ทางของเดอบรอยก็ทำออกไปครับเป็นลูกทุ่มแล้ววิลเลียนจังหวะนี้ครอสเข้าไปแล้วมันอะไรกันเนี่ยโอ้โหแล้วเข้าไปแล้วครับโอ้โห มันอะไรกันครับเมื่อกี้ครับลูกครอสของวิลเลียนครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับดูครับจังหวะครอสบอลนะกะจะครอสให้ทางของโอ้โหแล้วทางเอเดอร์สันครับ คือไม่คิดว่าบอลมันจะถลำไปลึกนะครับ แล้วมันครอสแล้วทิศทางบอลมันสุดยอดจริงๆแล้วมันโอ้โหแล้วเอเดอร์สันที่ลังเลกับตำแหน่งครับ โอ้โหแล้วบอลมัน เข้าไปที่ตัวแล้วทางของเอเดอร์สันก็ปัดออกไปทันนะครับเป็นประตูไปครับโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับทางเป็นทางของพัชนันตีไข่แตกไว้ในจังหวะนี้ชินเชนโก้ครับ ให้เลรอยซาเน่ ซาเน่โดนซูมากระแทกแล้วซาเน่ยังดวลเอาชนะแล้วบานาโดซิบาบานาโดซิบายิงแต่ว่าติดเมสันเมาส์ครับ เควินเดอบรอยเดอบรอยกะจะเข้ามาอีกครั้งแต่ว่าติดกองเต้ครับ กองเต้ให้ไปที่ฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยวิ่งสปินหนีโอตาเมดี้สำเร็จไหมสำเร็จครับเอาเลยครับฮัสซันโอดอยโอ้โหแต่ว่าโอตาเมดี้ก็ตามมาเก็บบอลได้นะครับ แล้วก็ให้วางยาวไปที่ซาเน่เลยครับ ซาเน่เลี้ยงหลบมาเองแล้วแต่ว่าเอายังผ่านเอสปิกิต้าครับเอสปิกิต้าหลุดตำแหน่งไว้ตรงนี้แล้ว ชินเชนโก้ครับจังหวะนี้โอ้โหเลี้ยงตัดเข้าในแล้วให้ไปที่เบรนาโดซิลบาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยแล้วสวยงามจริงๆครับ เมื่อสักครู่กับชินเชนโก้ครับเลี้ยงแหวกนำทางมาเองเข้ากรอบเขตโทษแล้วให้ไปที่ทางเบรนาโดซิลบาครับดูครับฝากให้แล้วเบรนาโดแล้วก็โล่งๆเลยครับโอ้โหทางกองหลังของพัชนันครับโอ้โห คือจุดเริ่มต้นมาจากการที่เอ่อ ทางเอสปิลิเกต้านั้น คือ ไม่สามารถ tackle เพื่อชนะทางซาเน่ได้ครับแล้วก็เลยหลุดยาวครับ ทางชินเชนโก้ที่วิ่งเติมมาก็ พาบอลขึ้นไปแล้วก็ยิงปิดประตูได้สำเร็จนะครับเอาละครับเริ่มเกมต่อทางเมสันเมาท์ ให้ไปที่อลอนโซอลอนโซให้ฮัสซันโอดอย โอดอยฝากไว้ที่เมสันเมาท์ครับ ซีเอกแล้วยิงแต่ว่ามันยังติดครับเอาละครับ เป็นทางบอลของทุนต่อแต้ม อาเกโร เกโรให้ไปที่ซาเน่อีกครั้งเอาไปเลยครับซาเน่เลี้ยงจี้ขึ้นมาอีกแล้วครับแล้วสำเร็จหรือเปล่าแล้วยิงโอ้โหตัวมันติดเน็ตน้อยครับแล้วเข้ามือเกป้าครับเด่นจริงๆครับโอ้โหเลอรอยซาเน่จังหวะนี้ครับ ปีกซ้ายของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เอาละครับเบรนาโดซิบาให้ไปที่โรดรี อาเกโรให้ไปที่สเตอร์ลิงครับให้อะไรสเตอร์ลิงให้ไปที่อาเกโรอาเกโรแล้วดวลชนะด้วยครับแต่ว่ายังติดกองเต้ครับโอ้โห แข็งแกร่งจริงๆครับคุณอาเกโรแล้วไปที่ฮัสซันโอดอยโอดอยกะจะฝากให้อับราฮัมครับแต่ว่ามันยังติดครับ ฝากไปที่เดบรอยอีกครั้งครับไทเดสัน เลรอยซาเน่ครับซาเน่กะจะเลี้ยงแหวกอีกหรือเปล่าแล้วกะจะอืแต่ว่าสเต็ปแต่ว่ามันไม่ได้ครับ คืนมาที่เอเมริกลาป็อก ชินเชนโก เลรอยซาเน่ซาเน่แล้วเอสปิเกตาดวลแพ้อีกหรือเปล่าแล้วโอ้โหแล้วได้บอลมาได้ครับจังหวะนี้ครับ ยังเข้าทำไม่สำเร็จนะครับทางคุณต่อแต้มมีจังหวะเยอะทีเดียวเปเดโรซิบาคืนให้เอเดสันครับ ฝากมาให้เดบอยแต่ว่าติดเสียก แต่ยังได้ครับอุตาเมดี้ กูโดเกโร ให้ไปที่ลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเลี้ยงแหวกมาแล้ว ยังไงดีแต่ว่ายังติดอลอนโซครับอลอนโซแล้วอลอนโซฝากไปแต่ว่าติดชาวคันเซโล เอาแล้วครับทางลาฮิมสเตอร์ลิงแย่งบอลมาได้ครับโอ้โหคุกคิกครับจังหวะเมื่อสักครู่ ให้ไปที่ลูดิเกอร์ เมสันเมาส์ครับ เอ็นโกโลกองเต้กาจะเลี้ยงแหวกขึ้นมาแล้วให้ฝากไปที่แอมมี่อับราฮัมแทมมี่ให้ที่วิลเลียนครับวิลเลียนเลี้ยงแหวกมาแล้วจะเอายังไงดีแล้วคืนไปให้แต่ว่ามันติดลาป็อกครับอือหือ กาจะให้ไว้ที่ทางของแทมมี่ครับ แต่ว่า ทางของกองหลังของทางคุณตอแต้มเยอะทีเดียวครับ นะครับเดอบรอย ให้ไปที่ชินเชนโก นิโก้ติดซีเยกครับ ฮาคิมซีเยกเลี้ยงมือคืนมาเองแล้วกะจะให้ไปที่วิลเลียนครับแต่ว่าซาเน่โอ้โหโดดเด่นจริงๆครับวันนี้ เลรอยซาเน่ครับ เอาละครับฝากไปที่อาเกโรครับอาเกโรให้ไปที่สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงเลี้ยงจี้มาแล้วผ่านทางโอ้โหแล้วคืนให้เบรโดซิบาครับ เบรโดซิวาพลิกแล้วให้คืนให้ชาวกันเซโล คาเซโลแล้วเปิดมาให้อาเกโรแต่ว่ามันโอ้โหกะจะ take ตัวมงนะครับแต่ว่า ยังสู้ความสูงของเซนเตอร์แบ็กของทางเพราะฉะนั้นไม่ได้ครับ เอาละครับจะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวผู้เล่นหรือเปล่าครับทางของเพราะฉะนั้นครับ ครับเปลี่ยนเอาแทมมี่อับราฮัมออกแล้วเอาโอลิเวียชิลูลงมาแทนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเอาริสเจมลงมาแทน ทางเอ่อมาร์กอสอลอนโซและ ส่งรูเบนลอฟตัสชีกนะครับ ลงมาแทนทางฮาคิมซีเอ็กนะครับ เอาละครับทางของคุณตอแต้มนะครับจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างหรือเปล่านะครับ เอาละครับเป็นการ เปิดลูกเตะมุมครับของเควินเดอร์บรอยแล้ว โอตาเมนดี้โขกมาติดคานครับโอ้โห เมื่อสักครู่ครับเมนาโตซิบา ให้ที่โอตาเมนดี้ โอตาเมนดี้ยิงอีกครั้งครับโอ้โหแต่ว่ามันหลุดกรอบออกไปแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยครับ เมื่อสักครู่มงชนคานครับแล้วกะจะแก้ตัวด้วยการยิงครับแต่ว่ามันก็เบาไปครับ เมื่อสักครู่ไม่ทราบว่าคุณตัวแต้มเปลี่ยนเอาผู้เล่นคนไหนลงมาลงมาบ้างนะครับ ชิรู ดวลชนะแล้วบอลไปที่บิลเลียนบิลเลียนให้ชิรูแล้วชิรูโอ้โหบอลแตะบอลยาวเกินไปครับชิรูซินเชนโกคีวินเดอร์บรอย ให้ไปที่โรดรี โรดรีให้แบรนโดซิบา ซิบาให้ไปที่สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงให้กูกูโนเกโรอีกครั้งอาเกโรทำยังไงจะพลิกแล้วโอ้โหแต่ว่ามันติดครับ นิโกโลกองเต้ เมสันเมาส์ครับเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วทดเวลาหนึ่งนาทีเมสันเมาส์ให้ไปที่ชิรูชิรูการจะเลี้ยงแต่ว่าไม่ผ่านครับติดโอ้โหเมื่อสักครู่แล้วจอคาเซโลคืนยาวให้ เลรอยซาเน่แล้วอาเกโรขึ้นเกมอีกครั้งครับจะจะไหลให้ซาเน่แต่ว่า มันก็แรงเกินไปแล้วซูมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเป็นเรียบร้อยครับในนัดแรกนะฮะทางของคุณต่อแต้มก็นำพัชนันอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับแต่ว่านี่เป็นบ้านของคุณต่อแต้มนะครับก็คุณพัชนันก็เก็บเอาเวโกได้หนึ่งลูกนะครับก็เป็นงานหยาบทีเดียวครับสำหรับทางของพัชนันนะครับนัดต่อไปก็จะเป็น คุณต่อแต้มนะครับที่ไปเยือนที่บ้านของพัชนันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับครับก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชม